สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวันนี้เช้ามากับอากาศแจ่มใสฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะต้องแกงเป็นเมนูปลานะคะ ก็ไปซื้อปลากดมานะคะ ไข่เต็มท้องแล้วก็มาแกงคั่วปลากด เราก็มีพริกแกงนะคะ พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ปลากดนะคะ ขาดไม่ได้ เราจะแกงคั่วปลากดก็ต้องมีปลากดไข่เต็มท้องนะคะ หมดนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็มาจากบ้านนอกนะคะ เครื่องแกงก็ไม่มีอะไรค่ะ เราก็มีกะทิ เราก็สั่งกะทิแบบที่คั้นแล้วนะคะ ก็มีใบยี่หร่าพริกจินดา แดงซอย เหลืองด้วยนะคะ แล้วก็กระชาย เราก็จะเอาพริกแกงกับหัวกะทิมา รวนให้มันแตกมันก่อนนะคะ ให้มันแตกมันก่อน คั่วให้แตกมันนะคะเนี่ย เราก็ค่อยๆใส่หัวกะทิลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คั่วกะทิให้มันแตกมันกับพริกแกง สักพักหนึ่ง เราก็จะค่อยๆใส่สังเกตดูนะคะ มันมันจะลอยอยู่บนพริกแกง แตกมันแล้วเราก็จะใส่หางกะทินะคะ ใส่หางกะทิ ใส่หางกะทิแล้วเราก็จะมาให้เดือดแล้วเราก็ปรุงเครื่องไว้ก่อนแล้วค่อยใส่ปลานะคะ ก็ใส่เกลือ เราต้องปรุงรสชาติให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปลา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่เติมน้ำตาลปี๊บนะคะ เติมน้ำตาลปี๊บนิดนึง แล้วก็คนน้ำตาลปี๊บให้มันแตกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาสักนิดนึง เอากลิ่นนะคะ เอากลิ่นน้ำปลา น้ำปลาแท้นะคะ น้ำปลาดีๆ ความเค็มเราได้จากเกลือแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลา สักนิดหนึ่ง แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดเราค่อยใส่ปลานะคะ พอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาเลยค่ะ ใส่ปลาแล้วอย่าคนนะคะ เดี๋ยวมันจะคาว ก็เอาฝาครอบไว้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่ามันเดือดหรือยังเดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วปลาใกล้สุกแล้วเราก็จะโรยกระชายค่ะ กระชายที่เราซอยไว้ อันนี้ก็คนได้แล้วนะคะ เพราะว่าปลามันสุกแล้ว เสร็จแล้วเราก็คน คนเบาๆนะ ไม่ต้องคนแรง เสร็จแล้วเราก็โรยพริกชี้ฟ้านะคะ สีแดงสีเหลือง แล้วเราก็ตามด้วยใบยี่หร่าเลยค่ะ เพราะน้ำเราปรุงรสไว้แล้วนะคะ ก็จะเสร็จแล้วใส่ผัก เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วปลากดใส่ใบยี่หร่า แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟ ปิดไฟเราก็เอาหัวกะทิที่เหลืออยู่ มาโรยหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงคั่วปลากดใบยี่หร่า ก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะคะ กับแกงคั่วปลากดใบยี่หร่า ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดถูกใจคอมเมนต์เข้ามารับชมกันนะคะ ก็ขอฝากคลิปปลากดไว้อีกสักคลิปหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ